สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาติดตามผลงานของโสมแดงเฮาเนาะค่ะ ฉีดใส่ผักหวานน่ะค่ะ แฮงฉีดแฮงงามค่ะ ต้นผักหวานปลูกไว้กินเองค่ะ ประมาณ 20 ต้นที่บ้านค่ะ ฉีดใส่โสมแดงของเฮาสุดยอดอีหลีค่ะ แถมยังประหยัดอีกค่ะ ยอดป่งบ่เซาเลยค่ะ เบิ่งใบเด้อค่ะ ใบหนาใบใหญ่นะคะ ผักหวาน ใช้โสมแดงค่ะ เบิ่งยอดอ่ะ ยอดมันป่ง ป่งบ่เซาเลยค่ะ เก็บได้ตลอดปีเลยค่ะ นี่ ใช้โสมแดงอย่างเดียวค่ะ คุณภาพยอดเยี่ยมอีหลีค่ะ โสมแดงของเขา แถมยังประหยัดต้นทุนอีกด้วยค่ะ เบิ่งดูค่ะ ผักหวาน ใบในใบหนาเขียวตลอดเลยค่ะ คั่วยากแม่นผักหวานจ้ะ เอาหยังมาใส่ก็บ่นี่ดอกค่ะ นี่คือเฮาใส่โสมแดงอย่างเดียวเลยค่ะ เบิ่งยอดมัน สุดยอดเลยค่ะ เก็บแกงได้ตลอดเลยค่ะ เก็บแล้วมันสิป่ง เฮาฉีดแล้วมันสิป่งเรื่อยๆค่ะ ค่ะ <laughs> เยี่ยมจริงๆค่ะ โสมแดง ถือว่าสุดยอดนะคะ ถ้าสนใจเอาไปใส่พืชได้ทุกอย่างเลยค่ะ โสมแดงของเฮานี่ราคาแค่ 440 ต่อน้ำ 1,000 ลิตรค่ะ โสมแดงยิ่งใช้ยิ่งประหยัดค่ะ ถ้าสนใจโทรมานะคะ เบอร์โทร 087 817 5452 อำเภอบ้านม่วง สกลนครค่ะ เยี่ยมจริงๆค่ะ โสมแดงค่ะ